こんにちはโปเต้เดซึสวัสดีนะครับโปเต้ครับผม วันนี้นะครับเรากลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับช่อง Skin-Mind by Potae เย้ เอาละวันนี้นะครับจะกลับมารีวิวนะครับผลิตภัณฑ์อาหารเสริมจากบริษัท dhc อีกแล้วนะครับผม dhc มาแววว้าว <laughs> เอาล่ะนะครับวันนี้ทำตาม request ของคนที่เข้ามาดูช่องเลยนะครับว่าอยากให้รีวิวเจ้าตัวนี้นั่นเองนะครับแต่ก่อนที่จะไปรีวิวนะครับผมขออนุญาตให้ข้อมูลกันนิดนึงนะครับสำหรับพี่น้องมุสลิมนะครับที่นับถือศาสนาอิสลามนั่นเอง เวลาเรามาซื้อวิตามินพวกผลิตภัณฑ์อาหารเสริมต่างๆของบริษัท dhc เรามักจะไม่พบเครื่องหมายฮาลาลอย่าบอกว่ามักจะเลย ต้องบอกว่าไม่มีโอกาสจะได้เจอเครื่องหมายฮาลาลอย่างแน่นอนนะครับทำไมทำไมทำไมนะครับเพราะว่าประเทศนี้ชาตินี้สังคมวัฒนธรรมของเขาไม่ได้ fix เรื่องของศาสนาให้กับคนในชาตินะครับไม่ได้บอกว่าจะต้องนับถือศาสนานะครับจะนับถือก็ได้ไม่นับถือก็ได้ หรือถ้าจะนับถือนับถือศาสนาหรือลัทธิอะไรก็ได้แล้วแต่คุณเขาไม่ได้มาให้ความสำคัญกับเรื่องนี้นั่นเองนะครับแน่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 อย่าไปเปรียบเทียบในเชิง negative นะครับเพราะว่าแต่ละประเทศนั้นนะครับในโลกนี้ล้วนมีความแตกต่างกันนะเราต้องเปิดใจใจกว้างๆนะครับและสร้างความเข้าใจในแต่ละวัฒนธรรมแต่ละประเทศดีกว่าเนาะมันก็จะได้ผลประโยชน์แก่ตัวเราเองนะครับผม อย่าไปบอกว่าอุ้ยไม่มีศาสนาต้องไม่ดีอย่างนั้นไม่ดีอย่างนี้ เราไม่พูดกันเรื่อง negative เนาะว่าเออเขาไม่ดียังไง ทุกชาติทุกศาสนานะครับเขามีเหตุผลของกฎเกณฑ์ประเทศของเขานั่นเองนะครับจบเรื่องนี้เนาะฮาลาลไม่มีแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าพี่น้องมุสลิมทานไม่ได้นะครับผมแต่ก่อนที่จะซื้อนะครับให้ไปเช็คสูตรนะครับในส่วนผสมต่างๆ ว่ามีสารต้องห้ามอะไรหรือเปล่าที่ศาสนาเราห้ามทานเท่านั้นเอง ก็ดูรีวิวจากเว็บเพจเว็บไซต์ต่างๆ หรือช่อง YouTube ต่างๆ รวมถึงช่องนี้ด้วยเช่นกันนะสบายใจเลยนะเคลียร์นะครับเอามาดูหน้าตาของผลิตภัณฑ์วันนี้กันดีกว่า ทิ้งนี่นะครับเขาชื่อว่าวิตามิน B Mix นะครับสูตร Persistent นะครับผม แอบลืมนะครับ Persistent นะครับผมตัวนี้ก็คล้ายๆกับเจ้า C Sustainable เลยนะครับนี่นะครับเป็นสูตรที่ละลายช้านั่นเองนะครับผมเอาล่ะเรามาวิเคราะห์จากหน้าซองกันดีกว่าเขาบอกอะไรกันบ้างนะครับนี่นะครับเป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมจากบริษัท dhc นะครับผมแล้วก็ข้างบนนะครับเขาเขียนว่าอะไรหรอเป็นรูปนาฬิกาตรงเข้าใจเถอะมันต้องมีอะไรที่เกี่ยวกับเวลาแน่นอนนะครับผมก็เขียนว่าゆっくり溶けるนะครับผมก็คือการใช้เวลาอย่างช้าๆนะครับผม time release ไทปุนะครับเป็นชนิดนะครับ time release type นะครับผมก็คือเป็นชนิดที่ค่อยๆ ปล่อยสารละลาย คุณประโยชน์ต่างๆ ให้ร่างกายนั้นค่อยๆ ดูดซึมโดยใช้เวลาอย่างช้าๆ เพื่อให้เจ้าสารวิตามิน B นะครับร่างกายนำไปใช้งานได้อย่างเต็มที่นั่นเองนะครับผมอ่าลงมานะครับวิตามิน B mix นะครับก็คือวิตามิน B mix นั่นเอง หรือวิตามิน B รวม หรือวิตามิน B complex นะครับมีกันหลายชื่อมากเลยนะ ตัวนี้บอกอะไรอีกบอกว่าเป็นชนิดการทานสำหรับ สามสิบ วันนะครับซองนี้นะครับแล้วทานวันละ สอง เวลา สอง ครั้งนั่นเองนะครับครั้งละ หนึ่ง เม็ดหลังอาหารนะคุณทานเช้าหลังอาหารเช้า หนึ่ง เม็ดหลังอาหารเย็น หนึ่ง เม็ดหรือถ้าเป็น สอง มื้อแบบผมแต่เป็นเที่ยงกับเย็น ผมก็หลังอาหารเที่ยง หนึ่ง เม็ดแล้วก็หลังอาหารเย็น หนึ่ง เม็ดนะครับตัวนี้บอกอะไรอีก บอกว่าเป็นการรวมวิตามิน B ไว้ถึง แปด ชนิดด้วยกันนะครับ เดี๋ยวผมจะมาลงทุกตัวให้ดูนะครับว่าเขาให้คุณประโยชน์อะไรกับร่างกายเราบ้างเนาะอ่ะมากันเลยนะครับ ดูด้านหลังกันอีกนิดนึงเอ้าเป็นชนิดเม็ดนี่นะนี่เป็นชนิดเม็ดพี่น้องมุสลิมก็ทานได้เลยแล้วบายใจอันตรงนี้อันไม่ต้องไปแคร์ว่าอุ้ยแคปซูลเอาละสำหรับคนที่เข้ามาดูช่องใหม่ทำไมหรอแคปซูลแล้วมันทานไม่ได้ยังไงอ่ะผมไม่เข้าใจถ้าใครเพิ่งเข้ามาดูใหม่อาจจะงงๆเนาะก็คือผลิตภัณฑ์อาหารเสริมของบริษัท ดี เอส ซี นะครับถ้าเป็นชนิดแคปซูลตัวปลอกแคปซูลเขาเป็นส่วนของเจลาตินที่มีส่วนผสมของหมูและปลานั่นเองฉะนั้นพี่น้องมุสลิมจะทานไม่ได้เด้ออ่ะจบเนาะหายข้อสงสัยกันไปเลยเอาล่ะเรามาเริ่มกันเลยนะครับ B แรกนะครับก็คือ บี หนึ่ง นะครับวิตามิน บี หนึ่ง ให้มาถึง สี่สิบ มิลลิกรัมนะครับผม บี สอง นะครับไลโบฟลาวินนะครับให้มาถึง สามสิบ มิลลิกรัมช่วยในการสร้างเซลล์เม็ดเลือดแดงนะครับและสนับสนุนการทำงานของเซลล์อื่นๆในร่างกายนะครับที่ให้พลังงานกับร่างกายได้ดีนะครับผม บี สาม นะครับอ่ะตัวนี้เด่นเรื่องของผิวพรรณนะครับผมเขาชื่อว่าไนอาซินนะครับหรือไนอาซินามายนั่นเองนะครับผมให้มาถึง สี่สิบ มิลลิกรัมนะครับช่วยในการสร้างและซ่อมแซม ดี เอ็น เอ และช่วยในการต่อต้านสารอนุมูลอิสระนะครับช่วยให้ผิวเราแก่ตัวได้ช้าลงนะครับผมอ่าต่อไป บี ห้า นะครับเขาชื่อกรดแพนโทนิกนะครับผมให้มาถึง สี่สิบ มิลลิกรัมช่วยในการสร้างเซลล์เม็ดเลือดและช่วยแปลงอาหารที่เราทานเข้าไปให้เป็นพลังงานนั่นเองนะครับต่อไป บี หก นะครับไพริดอกซีนะครับผมให้มาถึง สามสิบ มิลลิกรัมนะครับช่วยในการบำรุงประสาทและสมองและสร้างไมอาลินด้วยนะครับผมต่อไป บี เจ็ด นะครับผม บี เจ็ด ชื่อว่าไบโอตินนะครับ ไบโอตินนี่ก็ดีมากนะครับไบโอตินให้มาถึง สี่สิบ ไมโครกรัมนะครับผมช่วยให้ผิวผมดวงตาตับและระบบประสาทและสมองนั้นมีสุขภาพที่ดีแข็งแรงมากขึ้นและยังเหมาะกับผู้ที่ตั้งครรภ์เพราะเขาเป็นการเสริมสร้างนะครับการเจริญเติบโตของบุตรในครรภ์ได้อีกด้วยนะครับผมต่อไป บี เก้า นะครับกรดโฟลิกนะครับอันนี้ก็เลิศนะครับให้มาถึง ยี่สิบ ไมโครกรัมอ๋อขอโทษนะครับให้มาถึง สองร้อย ไมโครกรัมนะครับผมอ่าช่วยในการเจริญเติบโตของเซลล์และส่งผลให้เซลล์ทั้งหมดนะครับทำงานร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพและเป็นอย่างดีนะครับผมต่อไปวิตามิน บี สิบสอง ตัวสุดท้ายแล้วนะครับผมตัวนี้เขาชื่อว่าโคบาลามินนะครับให้มาถึง ยี่สิบ ไมโครกรัมนะครับช่วยให้สมองและระบบประสาทนั้นทำงานร่วมกันได้อย่างดีและมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับผมนี่ก็คือ B ต่างๆที่ให้มาในซองนะครับผมจะบอกเลยว่าในส่วนของผลลัพธ์ที่ผมทานเข้าไปนะครับที่เขาพูดกันเรื่องว่าเขาช่วยเรื่องของเอ่อสิวเนี่ยนะครับผมบอกเลยว่าก็ใช่นะครับเขาลดอาการการเกิดสิวนั่นเองนะครับลดอาการการเกิดสิวได้อย่างดีนะครับผมก็รู้สึกว่าคือก่อนหน้าที่ผมจะจะทานตัวนี้นะผมสั่งมาปุ๊บผมมีสิวขึ้นสองจุดนะครับก็คือตรงนี้นะครับหายไปแล้วนะครับผมกับปีกจมูกเหลือแต่รอยเห็นไหมรอยดำเห็นไหมตรงนี้ปีกข้างจมูกนี้เห็นไหมรอยสิวดำๆนี่นะครับสิวก็คือหายไปเลยมันจะแห้งมันมันไม่ได้หายมันจะขึ้นมาก่อนแล้วมันจะแห้งเร็วเท่านั้นเองนี่คือ คุณประโยชน์ของเขานะครับในแง่ของสิวนะครับผมนอกนั้นก็คือเขาจะให้คุณประโยชน์กับทางสุขภาพร่างกายเรานะครับแล้วก็เรื่องของสมองผมผิวเล็บต่างๆนะครับที่ดีมากจริงๆนะครับผม แต่ผมจะบอกเลยว่าเจ้าตัวนี้นะครับแค่เราเอื้อมมือลงไปหยิบเดี๋ยวผมให้ดูตัวผลิตภัณฑ์นะครับ คือแค่เอื้อมมือลงไปหยิบหรือเปิดซองขึ้นมาเนี่ยกลิ่นแรงมากคุณพระกลิ่นแบบเหลือเหลือเนี่ยแค่เปิดซองยังไม่หยิบเลยอ่ะเอามาดูหน้าตาเม็ดของเขานะครับนี่นะครับเป็นเม็ดเล็กๆสีเหลืองแบนๆอย่างนี้นะครับนี่เห็นไหมเล็กมากนะครับไม่มีการพิมพ์สกรีน DHC ใดๆนะครับเป็นเม็ดสีเหลืองเกลี้ยงๆอย่างนี้เลยนะครับสีเหลืองๆส้มๆอ่อนๆแบบนี้นะอ่านะครับทานง่ายนะครับแค่ทานเข้าไปนะครับวางบนลิ้นเราแล้วก็ดื่มน้ำดกๆๆๆลงไปก็จบเลยนะครับผมตัวนี้นะครับกลิ่นแรงจริงถ้าใครจะแบบเออรับเรื่องกลิ่นไม่ได้นะผมว่ารีบทานใส่ปากแล้วดื่มไปเลยให้ได้เร็วที่สุดอย่าให้มันอยู่ในปากเรานานนะติดนิ้วด้วยนะและกลิ่นนี้นะครับจะออกมาทางฉี่ด้วยนะครับคือมันก็อย่างว่าเนาะที่ผมบอกไว้ต้นคลิปว่าเขาละลายในน้ำได้ดีฉะนั้นเข้าไปแล้ว แล้วก็ออกมาทางฉี่ทางเหงื่อเรานะครับผมจะมีกลิ่นทันทีและขอให้ดื่มน้ำตลอดทั้งวันบ่อยๆผมไม่ได้บอกให้ดื่มน้ำเยอะนะให้ดื่มน้ำตลอดทั้งวันบ่อยๆนะครับเพราะว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยจะทำให้ระบบปัสสาวะเรานั้นมีสีเหลืองเข้มนะครับและมีกลิ่นค่อนข้างแรงถ้าเราดื่มน้ำบ่อยตัวนั้นเขาจะมีการเจือจางมากขึ้นฉะนั้นฉี่เราจะมีสีเหลืองที่อ่อนลงนะครับแล้วก็กลิ่นฉี่ก็จะน่าจะดีขึ้นนะครับผมอ่ะมีอะไรต้องบอกกันอีกไหมนะครับตัวนี้ ทานวันละหนึ่งครั้งนะเออทานวันละสองครั้งนะครับหลังอาหารนะครับผมเช้าเย็นนะครับผมแต่ผมทานเที่ยงผมก็จะเป็นหลังอาหารเที่ยงแล้วก็หลังอาหารเย็นครั้งละหนึ่งเม็ดนะครับผมตัวนี้เป็นขนาดซองการทานสามสิบวันนะครับก็คือสามสิบวันหมดหนึ่งเซตแล้วควรจะพักเบรกนะครับพักตับนะครับพักไตพักใดๆร่างกายเราให้มันได้ reset กันใหม่แล้วค่อยกลับมาทานต่อนะครับตัวนี้อ่าเรื่องของอื่นๆผมบอกเลยว่าก็เราหวังผลต่างๆได้จากเอ่อแปดชนิดของวิตามิน บี ที่เขาให้มาอยู่แล้วนะครับได้ cover ต่างๆจริงๆนะทานไปเถอะผมว่าดี happy ดีนะครับเรื่องของสิวเนี่ยผมก็ย้ำแล้วเนาะว่าเห็นผลอย่างชัดเจนจริงๆก็คือมันจะขึ้นมาก่อนแล้วมันจะลดลงวึบหายไปได้เร็วยุบตัวหายไปเร็วเนาะแต่ถ้าถามว่าจะแบบกันไม่ให้สิวเกิดอืมผมไม่แน่ใจในตรงนั้นเพราะตอนที่ผมทานนี่คือสิวผมขึ้นมาแล้วนะครับแต่มันลงเร็วเท่านั้นเองแต่เดี๋ยวผมจะทานไปให้หมดแล้วผมจะค่อยๆบอกในคลิปอื่นๆเนาะว่าเอ๊ะมันจะมีสิวเกิดขึ้นมาใหม่หลังจากนี้ไหมผมจะบอกว่าเรื่องของสิวเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับ อืมกับเรื่องของการทานวิตามินแล้วมันจะไม่ขึ้นนะจริงๆมันขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยมากฮอร์โมนเราเอยนะครับการดูแลทำความสะอาดผิวหน้าของเราเอยนะครับผมโดยเฉพาะเรื่องของอาหารการทานนะครับผมคุณงดการทานของทอดสักสองมากกว่าสองอาทิตย์ขึ้นไปดูสิรับรองสิวคุณจะน้อยลงมากอาการสิวจะดีขึ้นมากนะครับแต่เดี๋ยวผมจะมีคลิปที่มาแนะนำสำหรับคนที่เป็นสิวง่ายนะครับเพราะผมค้นพบอะไรบางอย่างนะครับว่ามันดีต่อผิวจริงๆแล้วเรื่องของสิวก็ดีขึ้นมากเลยสิวจะไม่มารบกวนให้รำคาญใจเป็นสิวอย่าไปทุกข์กับมันมากยิ่งเราทุกข์มากสิวก็จะยิ่งขึ้นมากเพราะเราเครียดนะครับเครียดก็เป็นตัวหนึ่งที่ทำให้ผิวเราเสื่อมโทรมสุขภาพไม่ดีและมีสิวด้วยนะอืม เอาล่ะ วันนี้นะครับ ถ้าใครสนใจตัวนี้นะครับ ร้านค้าออนไลน์นะครับ Shopee Lazada หรือร้านหิ้วในเว็บไซต์ต่างๆ ไปสั่งไปจัดกันได้เลยนะครับ สูตรธรรมดาก็ได้นะครับ แต่ว่าประสิทธิภาพในการดูดซึมจะไม่ได้ดีเท่าตัวนี้นะครับ เพิ่มเงินอีกนิดนึงนะครับ แล้วกินเจ้าตัวนี้สูตรนี้ดีกว่ายังไง เพราะว่านักวิจัยไม่งั้นเขาจะไม่มีเหตุผลที่เขาจะสร้างสูตรนี้ขึ้นมาทำไม ถูกไหมล่ะนะอ่ะลองดูนะครับ ตัวนี้ไปจัดกันได้เลยนะครับ ทุกคนอ่าวันนี้นะครับขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะ ใครมีคำถามหรือข้อสงสัยใดๆนะครับ พิมพ์คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ ผมจะมาตอบแน่นอน ตอบช้านิดนึงนะครับ เพราะผมทำงานประจำอยู่แต่จะตอบแน่นอนนะครับ ยังไงวันนี้นะครับ ก่อนจากกันไปรบกวนกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งทิ้ง ให้เป็นกำลังใจสำหรับการรีวิวของผมต่อต่อไปในภายภาคหน้าด้วยนะครับผม เอาล่ะ ดูแลสุขภาพกันให้ดีนะครับ วันนี้บ๊ายบาย さよなら。